Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in
โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกหนึ่งครั้งนะครับกับวัยรุ่นอินโดเหมือนเดิม จะมีใครล่ะวัยรุ่นอินโดอ่ะ มีผมคนเดียวนะ TeeNay ทำไมหรอ เจ็บคอไว้สัตว์ นี่ก็จะมารีวิวท่อสูตร ของรถของน้องฟุก คอนหวันอีกแล้วอ่ะเจ้าเก่าเจ้าประจำ เดิมแคมเดิมแคมไม่ต้องถามเดิมแคมทุกคันพวกผมอ่ะ มีรถผมทำคันเดียวจบไหม นี่เป็นท่อสูตร ท่อท็อป ท็อปหรือเปล่าไม่รู้ ท็อปหรือเปล่าไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันท่ออะไรอะ ไล่คอยดู ไม่ต้องแปลกใจนะแข็งแข็งสวยอะ ก็ผมนี่แหละทำเองทำไมหรอ นี่ท่อไปปลักกักอะบอกเลย แหมปลักกักเลยเข้าไปดู เห็นไส้ไหมเห็นไส้ไหมเห็นไส้ไหม อันนี้มันเป็นผ่าแป๊บ แล้วก็แพร่ด้วยโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงเดินเบากันเลยก่อนเลยดีกว่า ไปจัดไปให้ฟุกคนหวัน ให้ฟุกคนหวันสตาร์ทให้ฟังสักที นี่เป็นเสียงเดินเบานะ นี่เสียงเดินเบาของท่อ ตุ๊บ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 อะตุ๊บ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 อะ มาลองเบิ้ลเลยเบิ้ลมาเลยจัดมา ระดับนี้แล้วก็บอกเลย ขี้หูจะแตก ดังจิ๊บหาย รถเหี้ยอะไรโคตรดังเลย พอใจยังเอาอีกสักทีไหมเอาอีกทีเอาอีกสักที พอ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 ไม่ไหวแล้วปวดหู โอเคครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมีกิจกรรมให้ทุกคนมาเล่นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวอย่าลืมฝากติดตามช่อง TeeNay ไว้ด้วย แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง TeeNay ด้วยนะครับ โอเควันนี้เจอกันแค่นี้ see you bye bye ไม่ได้ทำ